จ้ามื้อนี้ก็สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิมาตำถั่วเด้อจ้านี่ใส่บักกอกก่อนพี่น้องสิชมคลิปก็ให้พี่น้องกดไลค์ให้แน่เด้อค่ะกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ครัวบ้านโนนแน่เด้อจ้านี่ก็สิตำพริกก่อนจ้า นี่พริกกระเทียม2 กีบจ้านี่ แต่ว่าพริกสิใส่หลายจังน้อยจ้านี่ นี่ก็สิใส่น้ำตาลก่อนจ้านี่ผ่านปีบด้วยจ้า นี่ก็ถั่ว หั่นถั่วใส่ก่อนจ้ะ ถั่วก่อน ให้มันแหลกจังน้อยก่อนจ้ะยังใส่บักนาวใส่ ปลาร้าจ้ะใส่ผงนัวเลยจ้ะ ใส่น้อยก็แซ่บน้อยใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่บักกอก เขือเทศจ้ะ มะนาว ใส่ปลาร้าด้วยจ้ะนี่ปลาร้าเฮ็ดเองด้วยจ้ะนี่ปลาร้าแซ่บปลาร้านัว จ้ะใส่ต้นน้ำจ้ะนี่ ใส่น้ำปลาจักหน่อยจ้ะ จ้ะ ตำส้มบักถั่วมื้อนี้ก็ให้เบิ่งแค่ส่ำนี้ละจ้ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ครัวบ้านโนนได้เด้อจ้าสวัสดีค่ะ